สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้อิ๋วสิพาพี่น้องมาเฮ็ดอุกะปูจ้ะพี่น้อง อันนี้คือกะปูของเฮาจ้ะพี่น้อง เห็นอยู่บ่ เห็นโตกะปูอยู่บ่ เพราะว่าในครัวอิ๋วมันก็อยากมืดแน่เนาะ เห็นโตกะปูอยู่บ่ เมื่อวานนี้ไปขุดกะปูมาจากทุ่งนาจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้เฮามาเบิ่งวิธีการเฮ็ดอุกะปูกันจ้ะพี่น้อง อุกะปู รับรองว่าอร่อยแน่นอนจ้ะพี่น้อง เห็นอยู่บ่ เห็นโตกะปูอยู่บ่ มาเบิ่งวิธีการเฮ็ดกันเลยจ้ะ โอ้ย ลืมเอาซ้อนมาจ้ะ เอามาแล้วเนาะ กะปูเฮาก็ต้องแยกเป็นสองส่วนนะจ๊ะ ส่วนหนึ่งเฮาก็ต้องเอาไว้ตำเนาะ ส่วนหนึ่งเฮาก็ต้องเอาไว้แกะใส่แกงเนาะจ้ะ แกงหรือว่าอุกะปูเนาะ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งกันเลยเนาะจ้ะพี่น้อง อันนี้อิ๋วก็ได้ล้างหลายรอบแล้วกะปู เดี๋ยวเฮาก็มาล้างกะปูกันเลย ล้างอีกจ้ะพี่น้อง ระวังกามมันหนีบมือเด้อจ้ะ กามมันเฮาก็บิดออก ถ้าเฮาก็เลือกเอาจ้ะพี่น้อง ตัวใหญ่ๆ งามๆ แบบนี้เฮาก็เอาเว้นใส่แกงจ้ะ เอาเว้นใส่แกงหรือว่าใส่อุกะปูเนาะ เฮาก็แกะตัวมันงามๆ เอาเว้นเนาะจ้ะ ตัวมันงามๆ แล้วก็ตัวที่มันเป็นตัวแม่แบบนี้นะจ๊ะพี่น้อง อันนี้เขาฮ้องว่าตัวแม่เนาะ กะปูเฮาไปขุดมามันก็อยากมีขี้ดิน เฮาต้องล้างหลายๆ รอบนะเด้อพี่น้องเอ้ย อันนี้อิ๋วก็ล้างหลายรอบแล้ว อีกส่วนหนึ่งเฮาก็ต้องใส่ครก ใส่ครกเพื่อเอาไว้ตำเนาะจ้ะพี่น้อง มันเห็นบ่พี่น้องนี่ มันสีเหลืองๆ นี่ เฮาสิใช้ปลายซ้อนนี่แคะออกมาจ้ะ ส่วนนี้เฮาสิถิ่มจ้ะพี่น้อง เพราะว่ามันเฮ็ดให้ขมส่วนนี้นะ กามมันขามันก็บิดออกเลยจ้ะพี่น้อง บิดถิ่มไปเลย เฮาก็กวาดเอาแต่มัน มันแยกไว้ต่างหากจ้ะพี่น้อง อันสีเหลืองๆ นี่เขาฮ้องว่ามันมันเนาะ มันกะปู บ่แม่นไข่กะปูเด้อพี่น้อง มันกะปูเด้อ เฮาสิอุกะปู เฮาต้องใช้กะปูปริมาณหลายแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย มันจะสิแซ่บ ถ้ากะปูน้อยมันก็บ่แซ่บ เสร็จเรียบร้อยจ้ะพี่น้อง กะปูที่เฮาแกะ อันนี้ก็คือมันกะปูเด้อจ้ะ อันนี้ก็คือไอ้กะปูที่เฮาแกะเว้นใส่อุกะปูจ้ะพี่น้อง อันนี้คือกะปูส่วนสำหรับเอาไว้ตำจ้ะพี่น้อง ทีนี้เฮาก็มาเบิ่งวิธีการเฮ็ดกันเลยจ้ะพี่น้อง เฮาสิตำกะปูส่วนที่เฮาแยกไว้ตำซะก่อนเด้อจ้ะพี่น้อง เฮาต้องตำกะปูซะก่อน ตำให้มันละเอียดเด้อจ้ะ เพื่อสิได้ไปกรองเอาเนื้อมันเนาะ เอาเนื้อเอาน้ำมัน ตอนนี้เฮาก็ได้ตำละเอียดแล้วจ้ะพี่น้อง ตำละเอียดแล้วก็สิประมาณนี้แล้วจ้ะพี่น้อง เห็นอยู่บ่ ตำละเอียดเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เฮาก็เอาน้ำเปล่าใส่จักหน้อยจ้ะพี่น้อง ใส่จักหน้อย เพื่อผสมเป็นกองจ้ะพี่น้อง ผสมน้ำเปล่าลงไปเลยจ้ะ ผสมน้ำเปล่าไปแล้วก็คนครกจ้ะพี่น้อง น้ำล้างครก เฮาสิกรองใส่หม้อแกงของเฮาเลยจ้ะ เอามือขยำนำนะจ๊ะพี่น้อง จะบีบได้ง่าย เอามือบีบมัน พี่น้อง ไอ้น้ำที่อยู่คั้นเมื่อกี้นี่ก็ได้ประมาณนี้จ้ะพี่น้องสีเหลืองแบบนี้แหละ แล้วก็มีตัวนี้จ้ะ มันกระปูนี่มันกระปูรอเตรียมไว้เนาะอันนี้นะแบบเวลาน้ำเดือดจะใส่ลงไปจ้ะพี่น้องอยู่สิมา บอกส่วนผสมต่อไปเนาะจ้ะส่วนผสมกับซิมีเนี่ยจ้ะพี่น้อง ข้าวเบือจ้ะข้าวเบือหรือข้าวแช่ข้าวแช่เข้ามาเฮาแล้วก็พริกจ้ะพี่น้องเอาไว้ตำเนาะ เอาไว้ตำเฮ็ดเครื่องแกงจ้ะพี่น้อง แล้วก็มีผักนี่จ้ะ ผักที่เฮาล้างสะอาดแล้วมื้อนี้ตามปกติถ้ามีผักขี้ขมนะสิดีจ้ะพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้อีกบ่มีอีกก็มีแต่ดอกแคเนาะจ้ะดอกแคก็เอาเกสรหรือว่าใส่มันเนาะ ใส่มันหรือว่าเกสรมันออกเรียบร้อยแล้วจ้ะเนาะจ้ะพี่น้องเพื่อบ่ให้มันขมจ้ะเราต้องเอาเกสรมันออกแล้วก็มีผักชีลาวจ้ะผักชีลาวแล้วก็ชีหอม ต้นหอมแล้วก็มีขาดบ่ได้เลยจ้ะผักอีตู้ แล้วก็มีตะไคร้จ้ะพี่น้องตะไคร้นี่ก็ทิ่มลงไปเลยก็ได้จ้ะพี่น้อง ทิ่มลงไปใส่หม้อไว้เลยก็ได้ อันนี้เดี๋ยวเรามาเบิ่งไอ้ตำข้าวเบื่อก่อนนะจ๊ะพี่น้อง ใส่ข้าวเบื่อหรือข้าวแช่เฮานะจ๊ะพี่น้องลงไปในครกแล้วก็ใส่พริกลงไปแล้วจ้ะพี่น้อง เอาตามความชอบเฮาละมักเผ็ดหลายเผ็ดน้อยแต่พริกปีนี่มันเผ็ดอยู่แล้วจ้ะ กระดิ่ง เอามาเบิ่งวิธีการเฮ็ดกันเลยจ้ะพี่น้องอันดับแรกก็เปิดไฟก่อนเนาะลืมเปิดไฟ เปิดไฟแล้วก็ใส่ตะไคร้ลงไปแบบนี้นะจ๊ะพี่น้องในไอ้ ตำ กระปูที่เฮาตำแล้วก็กรองเอาแต่น้ำมันละจ้ะพี่น้อง เครื่องปรุงก็บ่มีหยังหลายจ้ะเครื่องปรุงก็มีแต่ปลาแดกจ้ะอันนี้ก็ปลาแดกต้มเรียบร้อยแล้วแล้วก็ ผงชูรสแค่นี้แหละจ้ะพี่น้องเครื่องปรุงก็มีแค่2อย่างนี้แหละ เฮาก็เอา ข้าวเบื่อเนาะข้าวเบื่อกับพริกที่เฮาตำใส่กันนะใส่ลงไปเลยจ้ะพี่น้อง คนให้มันละลายเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมันจะเป็นก้อนถ้าเฮาบ่คน ขาดไม่ได้เลยคือน้ำล้างโคก รอให้มันเดือดซะก่อนจ้ะพี่น้อง นั้นเรารอมันเดือดก็ใส่ผงชูรสลงไปแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง ใส่ชูรสลงไป ปลาแดกของเราบ่ต้องกรองก็ได้ เพราะว่าเรากรองมาเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าปลาแดกต้มสุกแล้วเนาะจ้ะ เนื้อกะปู มันเริ่มขึ้นแล้ว เห็นบ่จ้ะพี่น้อง เริ่มลอยขึ้นแล้ว จับกันเป็นก้อนแล้ว น้ำเดือดแล้วจ้ะพี่น้อง ใส่มันกะปูลงไปเลย ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ มีเสียงรบกวนก็ได้ มีคนมาเปิดตู้เย็น มีหอยอยู่สี่ห้าหน่วยห้าหน่วยจ้ะพี่น้อง <laughs> ขอโทษ หอยนี่ก็ล้างสะอาดแล้ว แต่อิ๋วบ่ได้ต่อยก้นเนาะมันมีแค่สี่ห้าหน่วย อิ๋วก็เลยบ่ได้ต่อยก้นนะจ๊ะ เอาใส่ลงไปเลย น้ำเดือดแล้ว ใส่กระปูลงไปเลย หม้อเดือดฟดบอกๆแล้วพี่น้อง ใส่ดอกแคลงไปเลย ใส่ดอกแคลงไปให้มันสุกซะก่อนจ้ะพี่น้อง แล้วค่อยใส่ผักชีกับผักอีตูตามลงไป ทีนี้ก็เฮาก็ใส่ผักชีลงไปเนาะพี่น้อง ใส่ผักอีซีกับซีหอม ต้นหอม แล้วก็ผักอีตู้ลงไปเลยจ้ะ ใส่ผักละลายมันจะแซ่บจ้ะ ปิดหม้อไว้เลยจ้ะพี่น้อง ปิดหม้อไว้ให้มันผักมันยุบสักหน่อยเนาะ แล้วเราจะมาซิมรสกันจ้ะพี่น้อง ทีนี้เราก็ซิมรสเลยจ้ะ แซ่บจ้ะพี่น้อง เรียบร้อยจ้ะ เรียบร้อยอุกะปูมื้อนี้ก็ได้ เดี๋ยวเรามารับชมตอนที่ตักใส่ถ้วยเบิ่งเนาะจ้ะว่ามันสิเป็นตาแซ่บส่ำใดเนาะ อุกะปูของเฮาก็เสร็จเรียบร้อยจ้ะพี่น้อง เป็นจั่งใดเป็นตาแซ่บบ่จ้า กะปูขุดเองเลยเด้อจ้ะพี่น้อง กินแค่ปีละเทื่อสองเทื่อได้มีเวลาเฮ็ดกินเองก็ได้จ้ะ คลิปการเฮ็ดอุกะปูก็ขอจบแค่นี้เด้อจ้ะพี่น้อง คลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อจ้า คลิปนี้ก็ขอบ๊ายบายลาไปก่อนจ้ะพี่น้อง บ๊ายบาย